สีสี เอ๋ย วันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญท่าน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวน ขจรกลิ่น ทั้งบุพภาพกาแก้ว หอมระรื่นชื่นฤทัย อันละนา นายนา หอมมาลาขจรเอ๋ย ขอเทวา ช่วยรักษา เธอ
ด้วยความปรารถนาดี ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน ดังคำที่บอกว่าปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ไม่เคยรำก็ได้รำนะคะ การแต่งกายก็เนรมิตภายใน ไม่กี่นาที ไปซ้อมกันตอนไหนเขาใช้ ต้องใช้พลังจิตกันตอนไหนของเขา เข้าฝันแล้วไปซ้อมพร้อมกันตอนกลางคืนหรือเปล่า
นางรำทีมนี้เยอะมาก
งานติดต งานใดๆไม่บกพร่องนะคะสามารถมีความรับผิดชอบสูงทำงานได้ทุกอย่าง เพื่องานพระอาจารย์หลวงพ่อเพื่องานก็รักน้องๆทุกคน
ณเวลานี้ ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบเพื่อเริ่มพิธี ผูกข้อมือรับขวัญ ครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบสี่นะคะณเวลาอันเป็นมงคลนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ขออัญเชิญเทพยดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณวัดอมาตยาราม รวมถึงเมตตาบารมีของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านพระครู จิตตสิริคุณหลวงพ่อนิคมเจ้าอาวาสวัดอมาตยาราม ขอท่านเหล่านี้ได้มาเป็นสัพพสิริมงคล ในพิธีผูกข้อมือรับขวัญนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบสี่ของสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาแปดสิบวัดอมาตยาราม เหล่าอาจาริยสา พี่เลี้ยง ครูสมาธิรุ่นพี่ทุกรุ่นรวมถึงพี่เลี้ยง ขอต้อนรับและรับขวัญน้องนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบสี่ ของสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา แปดสิบ วัดอมาตยาราม ณ บัดนี้ มา เธอ มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย มอง ชาวเมืองมา เมืองฟ้านั่งใส่ลายเมืองสายนั่งเป็นแถว โย ภาคนไปจันเพลิดเพลว พัน มาแล้ว มาสู่กินกลม เกศแก้วหอมลอยลม พัดเอื้อชวนดมเก็บเอาไว้ บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแช่ แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนสุขมา รักได้ ทยา มาคลองผ้าแพรกระเจ้า มาเด้อขวัญเด้อ ขวัญไปตกระกำลำบากที่ไหน ตกระกำลำบากที่ ห้วยหนองคลองบึง ทุ่งท่าป่าเขาที่ไหน ก็ขอให้มาอยู่กับเนื้อกับตัว ขอให้ขวัญมาอยู่กับ พี่เลี้ยงคณาจารย์รุ่นพี่ครูสมาธิ จะได้ เรียนสมาธิ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มาเด้อขวัญเด้อ อย่า เพลิน มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด หรือฟ้า ฟากไกล ขอให้มา เตือนเฮา เสีย อย่าคิดอะไรสู่เขา ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรง มองนางท้า พรางพรง ขวัญยา พงลงป่าเขาลำนาวไพร จง ไหลพาพระพินขึ้นหอ ดง พยอมให้ชื่นใจ เรา ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะคล้องให้ สวยรวย มาเด้อขวัญเด้อ มาอยู่กับครูบาอาจารย์ มาอยู่กับรุ่นพี่ มาอยู่กับพี่น้อง มาอยู่กับเนื้อกับตัว ปล่อยปล่อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มาเด้อขวัญเด้อ ต่อเลย ต่อเลย
นะคะ สาธุ